ผัดให้ง่าย ผัดให้รวดเร็ว แล้วก็มีความน่ากินนะคะ ผัดให้เส้นนิ่มกำลังกิน เส้นไม่แข็งกระด้าง เส้นไม่จับตัวกันเป็นก้อน แล้วที่สำคัญจะไม่ติดกระทะนะคะ นี่เลยค่ะ การบอกเลยค่ะ ว่าวิธีนี้มือใหม่ขนาดไหนนะคะ ก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ เคยสังเกตกันไหมผัดแล้วทำไมผักเหี่ยว ไอ้ที่เหี่ยวก็เหี่ยว ไอ้ที่โทรมก็โทรม ไอ้ที่เขียวก็เขียว <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูอาหารจานเดียวก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วใส่กุ้งค่ะ นี่เลยจ้า วันนี้นะคะ วัตถุดิบที่การใช้ก็จะมีเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่แห้งนะคะ การแช่น้ำไว้ นี่เลยค่ะ ครึ่งห่อนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ แน่นอนนะคะ ผัดซีอิ๊วกุ้งก็ต้องมีกุ้งค่ะ ประมาณแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อันนี้นะคะของการกุ้งตัวโตๆเลยค่ะ กุ้งนะคะ หลายๆคลิปการบอกตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆซื้อกุ้งสดมา ให้เพื่อนๆรีบแกะหัวแยกตัวออกแล้วก็ผ่าหลังนะคะ ในลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนเคล้าเกลือหมักแป้งมัน แล้วก็ล้างด้วยน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แม้ว่ากุ้งจะอยู่นานขนาดไหนนะคะ เขาก็ยังจะมีความแบบว่าเด้งๆกรอบๆนะคะ แล้วก็เนื้อจะไม่ยุ่ยนี่เลยค่ะ พอการซื้อกุ้งมาการจะซื้อมาครั้งหนึ่งเยอะๆ การก็จะเก็บฟรีซเอาไว้แบ่งเป็นมื้อๆค่ะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ ผัดซีอิ๊วของการนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ จะเป็นคะน้านะคะ การก็มาปอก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 เอาเปลือกออกค่ะ แล้วก็ต้นของเขานะคะ การก็หั่นในลักษณะแบบนี้ไว้ แล้วก็มีไข่ไก่3ฟอง แล้วก็มีกระเทียมค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ ผัดซีอิ๊วสูตรบ้านๆ ทำง่ายๆค่ะ อร่อยมากมายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเส้นก่อนค่ะ เส้นหมี่นะคะ ของการเตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ การจะผัดแบบเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะ ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ การจะเอาเส้นหมี่ขาวนะคะ คลุกซีอิ๊วดำเล็กน้อยพอค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนคลุกๆค่ะ ทำการคลุกเส้นไว้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสไว้ก่อนค่ะ สูตรของการสูตรนี้นะคะ จะเพิ่มความเข้มข้นโดยการจะใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำมันหอยค่ะ มีครึ่งห่อนะคะ ก็จะใส่น้ำมันหอยประมาณ2ช้อนค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ 2ช้อนค่ะ นี่สะดวกมากเลยค่ะ ก็จะทำในส่วนของน้ำซอสไว้ก่อนเลยค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ2ช้อนชาค่ะ น้ำเปล่าค่ะ นิดหน่อยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อดีของการผสมน้ำซอสไว้ก่อนก็คือ เราชิมได้ค่ะ <laughs> เราชิมได้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆคงเป็นอ่ะ เมื่อก่อนการก็เคยเป็นนะ การผัดเส้นหมี่เนี่ย ผัดซีอิ๊วเงี้ย ผัดแล้วทำไมเส้นจับเป็นก้อน เส้นเละ เส้นแฉะ เส้นแข็ง กระด้าง ผัดยังไงก็ไม่ได้ที่อะค่ะ นี่เลยค่ะ มา วันนี้การจับจุดถูกแล้วนะ เดี๋ยวการจะมาแบ่งปันกันนะคะ โอเคค่ะ รสชาติเบื้องต้นของการนะคะ อร่อยดีทีเดียวเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ไข่ค่ะ การก็จะตอกใส่ถ้วยเตรียมไว้เลยค่ะ ค่ะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ผัดซีอิ๊วให้น่ากินนะคะ ผักก็มีส่วนสำคัญค่ะ ให้เพื่อนนะคะ เตรียมน้ำเย็นไว้ค่ะ ในกระทะตอนนี้นะคะ ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เติมเกลือลงไปในน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาผักนะคะ ลงมาลวกค่ะ นี่ โดยจะเอาก้านลงไปก่อนนะคะ ก็จะมีความแข็งกว่า ลวกก็ไม่ต้องนานมากนะคะ แค่แป๊บเดียวพอค่ะ แค่เอาแค่ว่าสะดุ้งสะดุ้ง สลดพอสลด <laughs> เนี่ยค่ะ เอาก้านลงไปก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยใบนะคะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนของยอดเขา เนี่ยค่ะ ลวกแค่ว่าผักเปลี่ยนสีอะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้ การลวกแป๊บเดียวพอ แล้วการก็เอาขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะผัดซีอิ๊วแบบผักสวยๆ เขียวๆ น่ากินแล้วนะคะ เคยสังเกตกันไหมผัดแล้วทำไมผักเหี่ยว ไอ้ที่เหี่ยวก็เหี่ยว ไอ้ที่โทรมก็โทรม ไอ้ที่เขียวก็เขียว <laughs> สีไม่สม่ำเสมอค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ นี่ การก็จะน็อกน้ำเย็นเพื่อที่จะหยุดการสุกของผักไว้นะคะ กระทะตั้งไฟกระทะแห้งแล้วนะคะ ให้เพื่อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ อ้าว การลืมบอกนะคะ กุ้งที่การใช้มีหัวกุ้งด้วยนะ <laughs> น้ำมันร้อนได้ที่กระทะร้อนค่ะ ให้เอากุ้งลงไปเลยค่ะ การจะเอากุ้งนะคะ แล้วก็หัวกุ้งค่ะ เอามาผัดนะคะ ไข่ค่ะ การตอกใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ ให้เพื่อนทำการตีตีตีค่ะ ตีให้ไข่แตกนิดหน่อยพอนะคะ ประมาณนี้ค่ะ การจะผัดกุ้งกับไข่ก่อนนะคะ ให้กุ้งสุกสักประมาณ 70% นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เราจะผัดเป็นส่วนๆนะคะ แค่เรารู้วิธีการผัดอะค่ะ ก็จะทำให้ผัดซีอิ๊วของเรานะคะ มีความน่ากินขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ทีนี้บอกเลยค่ะ ถึงแม้จะผัดแบบว่ากระทะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็จะมีความน่ากินมากเลยค่ะ ไข่นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อยากจะให้ไข่อะเป็นก้อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องคนเยอะ หรือถ้าอยากให้ไข่แบบกระจายกระจายก็คนเรื่อยๆก็ได้ค่ะ <laughs> ผัดให้กุ้งสุกเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ กุ้งสุกไข่แห้งดีแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ การก็จะได้ไข่กับกุ้งสวยๆนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนนะคะ เติมน้ำมันลงไปค่ะในกระทะนะคะ ครั้งนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมัน พอประมาณค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากระเทียมค่ะ ลงไปเจียวเลยนะคะ กระเทียมเหลืองหอมได้ที่แล้วนะคะ ใส่เส้นหมี่ที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำซอสค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ ผัดให้เส้นหมี่นะคะ เขาดูดซึมน้ำซอสเข้าไปค่ะ จนให้เขาแห้งเลยนะคะ เส้นหมี่แห้งแล้วนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ รสชาติถูกใจกันแล้วนะคะ เพื่อนนะคะ ไข่กับกุ้งลงไปเลยค่ะ นี่จังหวะนี้เลยนะคะ ตามด้วยผักที่ลวกไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ง่ายๆเองนะคะ แค่นี้เองค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ใส่กุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ กุ้งตัวโตๆไปเลยนะคะ นี่ไข่เยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ใส่กุ้งนะคะ กุ้งเป็นกุ้ง ไข่เป็นไข่ ผักเป็นผัก เส้นเป็นเส้น แต่เข้ากันเข้ากัน อร่อยมากมายเลยค่ะ ขอบอกนะคะ ลองทำดูค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ